สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้อากาศเย็นมากๆเลยนะครับผมดูนะครับผมมารับ มายืนรับแดดก่อนนะครับเออมันหนาวนะครับผมให้แดดออกแบบนี้แดดแดดก็ยังไม่แรงนะครับยังหนาวอยู่นะครับโอ้นะครับผม อะไรจะหนาวขนาดนี้นะครับผมเสื้อกันหนาวสามตัวเสื้อทำงานอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังเอาไม่อยู่ครับผมโอ้นะครับผม นะครับพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้าอากาศเย็นๆนะครับผมดูนะครับผมดูนะครับแม่ค้าก็กำลังตั้งร้านกันอยู่นะครับผม เย็นมากจริงๆครับวันนี้ครับผมเมื่อวานเมื่อวานวันที่ยี่สิบมาเย็นแล้ววันนี้เออเมื่อวานที่ยี่สิบเอ็ดเนาะวันนี้จะที่ยี่สิบสอง เมื่อวานก็ว่าเย็นแล้ววันนี้เย็นเย็นเย็นกว่าเมื่อวานอีกนะครับผมแล้วลมแรงทั้งคืนเลยนะครับ โอ้ต้องยืนตากแดดแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าแถวนี้มันก่อไฟไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเกี่ยวกับรถกับเนี่ยพวกเนี้ย เดี๋ยวไปไหม้รถเขานะครับผม ต้องรอยืน ให้แดดส่องนะครับผมไม่งั้นนะโอ้โหนะครับหนาวไม่น่าจะไม่ได้ถอดเสื้อกันหนาวแล้ววันนี้ครับใส่เสื้อทั้งสามตัวครับ อากาศเย็นๆนะครับผมมาพาเพื่อนบรรยากาศยามเช้าๆก่อนนะครับดูนะครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับผม ต้องขยับตัวตลอดนะครับเพราะอยู่นิ่งๆไม่ได้เดี๋ยวจะเย็นเย็นมากนะครับ บรรยากาศยามเช้าที่อุบลก็ประมาณนี้แหละครับดูวันนี้หนาวเย็นเย็นเย็นเยียบเลยแหละนะครับผม โอ้โหนะครับผม ร่างกายก็จะไม่สบายเอานะครับเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ถ้าได้ผิงไฟก็น่าจะอุ่นขึ้นนะครับผมแต่นี้เรามันผิงไฟไม่ได้นะครับเนาะก็ต้องผิงแดดเอานะครับผม เออขนาดแดดเนาะปกติร้อนแล้วนะครับขนาดนี้นะครับอ่าถ้าเป็นวันธรรมดานะเนาะ แต่อากาศเย็นๆวันนี้ก็ แดดไม่อุ่นเลยครับตัวนี้ เออแล้วมีลมด้วยครับมีลมแรงด้วยนะครับผม ดูแม่ค้าเขาก็ทำกับข้าวเนาะ มาชมแม่ค้าด้วยมา ผิงแดดด้วยนะครับผมโอ้สุดยอดครับอากาศ ร่างกายก็จะไม่สบายเอานะครับ ยังไงล่ะครับเพื่อนๆครับผม บรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมหนาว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 